ใช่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 
อร่อยมากเลยแม่
ตอนแรกที่ว่าบอลอยู่หาเห็ด
ผมมาทาย แม่มีบักนาวบ่
แม่เก็บไว้ดิ
สวัสดีค่ะ พี่น้องพ้องปายสุภูสุขคนเนาะค่ะเนาะ วันนี้เรากำลังทำส้มตำนะคะพบกับรายการตำกินเองใน อี พี ทดลองนะคะ ยังบ่ทันได้เปิด อี พี หนึ่งพี่น้อง ตอนนี้กำลังฟานบะฮุงพี่น้องค่ะเออ ฟานบะฮุงว่าเป็นสีฟานใส่แกง
ตอนใหญ่ฮะ
<laughs> กระโบลาก็พอดีแล้วนี่จังสิ สิมาตอนไงอีหยังก็ฟานซ้ำนี่แหละ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินตำบักหุ่งน้ำกันตำบักหุ่งรอบเด้อครับพี่น้องค่ะ เป็นส้มตำไฮโซได้มื้อนี้เพราะว่าอย่างมาตี มันเดือกแล้วร้านค้าว่าเปิดได้ไปซื้อบักเลนบักพริกอยู่น้ำอันบิ๊กซี บัดนี้จะเป็นแพงซะละบักพริกถาดละสิบเจ็ดบาทได้สี่หน่วยหนึ่ง อ่ามันนี่
ยุคนี้ต้องยังต้องแห้งเบิด
เออนี่ยังคือสิแพงค่ะ ยุคหามันนี่ก็ได้ แต่บักฮุงกรอบเลือดๆพี่น้อง
อันนี้เขาเอิ้นหยัง
บักฮุงบิ๊กซี่หมากเลน มะเหล่ง มะพริก เออ แล้วก็มีสลัดนะคะเราซื้อมานะคะ
บักเล็บแมว
โอ้ยบอ บอกไผ่บักตะกบ ที่เรียกเข้ามาเขาจะไปจูบเอาบักฮุง
ไปแล้วมันบ่ได้ <laughs>
<laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์กันเข้ามาพี่น้องค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่ จังหวัดบึงกาฬนะคะพอดีเข้ามาบ้านเออกลับมาบ้านกลับมาเรียนกับคุณเมธสาวประเภทสอง คุณเมธไก่โจรของเขาเช่นเดิมครับพี่น้อง ร้านตัดผมออยใหม่อยู่นี่ล่ะ พูนสถานที่เฮาแบบเลย
รอบมันจะให้ผสมบ่
เออรอบถึงกับเฮ็ดเฮ็ดประตู ลงมาฝากข้างล่างเดี๋ยวมันจะยังมีโคกนี่ไง นี่พอสิเฮ็ดสิเฮ็ดรายการนี้พี่น้องรายการตำกินเองก็สิแต่ละ อี พี ก็สิมีแขกรับเชิญเข้ามา พี่น้องติดตามช่องบิ๊กกี้ไว้เด้อค่ะเด้อ
ผู้ใดตีกันบีก
นางมาเลฟิเซน ก็จะทำรายการตำกินเองแต่ว่ายังไม่เฮ็ด อี พี หนึ่งได้พี่น้องอันนี้เป็น อี พี ทดลอง ว่าสิมีคนเบิ่งบ่คันคนเบิ่งเกินสามสิบก็สิเริ่มเฮ็ด อี พี หนึ่ง
ไม่ต้องเกินหาคน
เออ ยอดวิวเข้าหวังเทื่อละสี่สิบห้าสิบก็พอแล้ว
เอายังก่อนแม่
เอาลงมาผิด ให้พริกตาม
เอาอีหยัง
เอามาหมองพริกเนี่ย
วันนี้ตำโดยคุณไก่นะคะ ประสานครกกับสากโดย
ใช้หมกพริกลาดกันเอา
โอ้ยโบกันยังมาซื้อ
หมกพริกลาดกันเนี่ย
บางทีซื้อกันค่ะให้เขาให้เจ้าของบ้านเขามาเบิ่งคลิปเด้อ บ้านเจ้าเด้อ ได้หัวเด้อ
เอารถใส่ได้ค่ะ มาพริกสวนเฮ้าน่ะแม่เบาพีช
เออ บางทีสวนพ่อ
เขาเลยสิด่ากู หมุนกล้องอยู่นี่
เออ เออจะหมุนกล่องสีวิน เพราะว่าเขาบตัดเพราะว่ารายการเขามันเลี้ยวตลอดเวลาอยู่แล้ว ลากกับบตัดออกค่ะ โอ้บอกพี่พอคนนั้นมาอีกอยู่เนาะ
ลากกะลากโหลดแหน่
จังบอกโปะบอก โปะแล้วโปะอีก
แม่อย่าลืมฟันนั่นเด้อ
ไปยังไง
เอาสรุปไผเป็นแม่คือเอิ้นกันแม่แม่
เป็นเมย์ทั้งสอง
หมูยอ
โอเควันนี้เราจะตำส้มตำเมนูบ้านๆนะคะมีลูกกอก หมากกอกแต่อะหมากกอกเนี่ยนะ
เอามามาเมื่อถุงเนี่ย
ตาด หมูย่อมาเป็นหลายก็บอกฮุงคุณดิ จะไปตำเมนูบ้านๆเด้อพี่น้องเด้อมีปูดองมาแม่
โอ้ย
เขาต้องไปซื้อต้องซื้อขากล่องอันกันตัน พยายามมันห่าง ตำหุ้งแบบปังๆเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ บ่แหลกดอกหุ้งก็ได้
มื่อนี้มีผู้ชายมาตัดผมลายบ่แม่ มีบ่
มีมีทุกวัน
พอได้เบิ่งพอได้แย่งบ่
อืมไม่เห็นแบบเป็นรอย
เอาตัดผมซื้อคือสิลอย
เอา ก็ลอยตัวเนาะใส่พลังงาน
ได้มีจิตกิจกรรมเสริมอีหยังบ่
หนวดพันค่าย
อ๋อ ก็เป็นเขาไปข้างหลังกัน
ตกแรงมากกับมีต่ำบักฮุงยังสิละกิจกรรมเสริม
เออเลือก
ตำแตง
อุ้ยเป็นเป็นส้มตำไรอันโอเป็นหมากละกอโอ้ผักฮุงเป็นดอกฮุงไรเม็ดได้ไหม เขาตำใส่อันนี้น้ำบอลไหมแม่บอลมุน
เอาคุณแม่กับผ้าเห็ดเลย
เอาใส่ที่หลังบอก
ตำผลไม้ไง
แซ่บบอ
อืม
บ่รู้อะ
นี่หาบา
<laughs>
<laughs> คุณมีแล้วเป็นเอฟซีส่งข่อยเด้อจะบอกพื้นเด้อ
บอตำผลไม้ก็เคยทานเคยกินคุณเมย์เคยทำ
แล้วอร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยแม
ตอน่แรกคือว่าบอยอย่าหาเหตุ <laughs> คือได้ยินวางสัตว์
แม่มีบักนาวบ่
ให้เก็บไว้เป็น
อ้า
<laughs>
สิตำส้มแล้วไหนบ่มีบักนาวเมมันบ่ได้
ใส่กันแนมหาอยู่บักนาวอยู่ไส
เออ
ก็เลยว่าอั่นสิใส่บักกอกเอาบ่ล่ะ
บีซีมีบ่จะเห็น
อืมมันมีไงภาษากูเคยยิบเอาหล่อนด้วย
นอ
บักกอกก็ส้มดอกอันนี้ก็ส้มนี่ใส่นี่
ไม่มันส้มต่างกัน
ที่ไหนวะ อันนี้อย่าง
หรืออย่างแล้วสิมีบักนาว
เอาก็
อ๋อตำงูไปขอเจ้า
เอาที่ตำมัน
เมไปแล้วเดี๋ยวมันจะโอนก่อน ตอนนี้ อุ้ยเยอะเลยนี่หลายโพดเลยนี่ ไปต่างๆมาอื่น
โส
โอ้
โอ้
ว่าได้
กูจะพามึงไปเอาบักนาว
ไม่ใช่ ขอพูดเลย
เอาอยู่สวนเท่านั่นแหละ
นี่นี่
เอาส่วนพ่อ
ฝากเลย
เอาอยู่สวนพ่อ
บ่
นี่แม่ฝากไปนี่แม่เนาะ
อืม
ไม่ใส่ ไก่บ่
ฟังนี่มีบักพริกฟังคุณมีบักนาว
ไก่บ่นี่โอ้ฟังร้อยนี่
เออตรงข้ามร้านด้วยกัน
อ๋ออ๋อเออเออเออ
เฮ็ดดีแท้
กูนึกออกแล้ว เอาทอนสต็อปไปก่อนแน่
คลิปเด็ดพ่อไป เอาไป <laughs> และแล้วเราก็ได้มะนาวนะคะคุณพ่อมาส่ง
<laughs>
ก็คือจบนะคะ เริ่มตำแล้วนะคะเริ่มตำเครื่องแล้วพี่น้องเด้อ มีสูตรบ่แม่ หรือว่าแล้วแต่อันแล้วแต่วาสนา แล้วแต่ดวงเนาะ
แล้วก็ดวง
แล้วแต่ดวงของหนู ว่าหนูสิได้กินแซ่บหรือว่าจังได
เราก็ เป็นส้มตำแบบว่าสุดไฮโซเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเรามีแต่ของที่ซื้อมาจากห้างทั้งนั้นเลยนะคะ
เนาะ
เออก็ห้างไปเลยสิคะ ความปังนะน้องนะ
บ่ได้ไปลากเอาในห้าง
ไม่ได้กินวะกินอย่าง
<laughs> กินหมูยอ
กินหลีอะไรกิน
กินลีไม่ยิงลีไง
อย่าเอ่ยถึงบุคคลที่สาม
เออเป็นยังไงไม่ยิงลีเป็นบุคคลสาธารณะ
อุ้ยแตกแล้ว เอาสักสองหน่วยเนาะ
อืม
ตำนานสองหน่วย
จากนั้นมากอกสองหน่วยบอก
อืม
บักเลงกับใส่คักใส่เน่เขามันต่ำบักเลงแบบนี้
ความนั้นเพิ่นว่าโคกเพิ่นน้อย
ความสีสันบอไปต่ำจะเอาไปค้นใช่เลย
บ่ได้ มันต้องเอาอันนี้ลงน้ำเม
ได้
มันบ่ถือสากมันบ่แสบเด้อ
โอ้ยมันยอดนวลมีบักนาวก็ได้
อันหมูย่อค่อยเอาไปส่งใส่ที่หลังแต่ว่าเส้นบักฮุงน่ะเอาไปลงโคลี
พันธุ์อันนี้บักนาว
พันหยัง
เปลือกหนาเนื้อบาง
เมยจะตามมันซ้ำสิบ่ขมบ่
คมแล้วว่ามันกินสมเนาะ
เปลือกหนาเนื้อบาง
ทำไมไม่เนี่ย ไม่บักสมโอติเม
อุ้ยมีน้ำลายอยู่ด้วยนี่นะ
ไม่บักสมโอติ
<laughs> ส้มโอ
สรุปเป็นบักนาวเฮาบ่เฮาคือบ่ฮู้
บักนาวพ่อ
ต้องไปถามพ่อเบิ่ง
ไปถามอยู่สน.
อุ้ยอยากกินกุ้งหอมนอก กุ้งลวกเลยก็มากุ้งสด ตำหมูยอกุ้งลวกอย่างนี้แม่แม่ พ่อบอก
เอาใส่หมดเลย
ซึ่งจะเอาไว้ถ้ากินค่ะเนี่ย
ให้ข้าเสียอารมณ์
จะว่าจำได้
<laughs>
จับจั่งใดเปิดซุมื้อเนาะ แม่ <laughs>
อย่าง
น้ำ
ผงชูรสดิ
น้ำตาล
ผงวิเศษผงนัว
ผงวิเศษเพิ่มความอร่อย
ผงนัว
บอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีนี้ แต่เห็นคอนเทนต์อะไรเนาะกินโมโซนไหมผงวิเศษเอ่ยบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีกินเข้าไปแล้วก็ฟินมากกว่าหัวลาน <laughs> รายการตำกินเองหรือเลยเนาะจะว่าบอแล้วก็เอาแขกรับเชิญมาเนี่ย คือบอกมานั่งกินตำฮงกันตำฮงตำภารกิจ
ผู้ใดสิรับเชิญ แม่ใหญ่เอนซั้นตั่ว
เออกับโบอืดดอกกับซิเซอร์นะว่าจะอีพี่ก็เอาคนนั้นผู้นี้มาเฮ็ดกับเจ้าของนี่แม่ มันจะได้หัวอยู่เลย แต่บอกเขาว่ามีคนไทยให้ มันจะได้ตั้งกล้อง
มันก็ตั้งกล้อง
ต้องมีคนไทยคนตัดต้องอย่าง พอแล้วแม่
อ่ะเพิ่งอย่ามาแต่งนั่นนี่เขาเปย์อยู่แล้ว
โอเค อย่าเห็นเข้มเด้อ บ่เลย
อืมอืม
ใช่ไหม
อย่าฟ้าวมันมันละลายอยู่ของนัว
<laughs>
อืมสิ
เสียบอยู่
คือคิดโดน
เนาะ
<laughs> ประมวลผลอยู่อะ
เสียบบ้านๆอีสาน นี่มากินมะกอกเลย ป้ากินมะกอกแห้งค่ะ
กูก็ไม่ได้กินอย่างวะ
ว้าย
ว้าย <laughs>
ไม่ใช่เป็นโควิดปี
พ่อบอกว่า
เออไม่ค่อยเปรี้ยวแต่ว่าเวลาใส่บะฮุงใส่บะฮุงมันจะเปรี้ยวอยู่นะนี่มะกอกเลยนึง ยำมันขมไหม
เนาะ
อืม
นั่นแหละเขาฝ้าวเอาโพดเอา พ่อเพิ่นฝ้าวมาส่งเขาโพด
เออ สบายอยู่ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ บาง
เอามาเอาเส้นมา อุ้ยลูกแม่
เอ้า
ตายบ่ล่ะ
บ่
เส้นมึงชมอีกวะ
จะฟ้าวมันก็สิเสียบอยู่นั่นแหละคอยเห็นเจ้าใส่หลายแล้ว เพราะอะไรล่ะนี่ต้องไปใส่
เอามา
บ่มันหลายพูด เดี๋ยวจะซิมมือซะก่อน แต่มันแซ่บเลย
มันหยบอยู่ เออมาเดินเป็นยังค่อยเอาไปค้นใช้กันก็ได้
เอออันนี้ค่อยเอามาพ่นมัน
อืม
อุ้ย มันเลิศอยู่นะแม่
เลิศน่าใจไข่ไหมพี่น้อง
อัดหวานไม่ได้ปากเลย
ปลาเป็นสลดเตะ อืมเลิศ
อืมอืม
ใช่ดิ
อืม อืมสมกับพอดี
มันแสบแบบนี้เมียอย่ามันจาง
เอามาลูด มันค่อยปัง
เลิศนี่เลยอืมอะไรอย่าง ปังพี่น้อง
เอานี่บ้างอันนี้ใช่นี่กินที่เลย
เลิศ
ยั่ว
ส้มตำบ้านๆพี่น้องตำกินเอง เมนูเฮา มามาเด้อค่ะเด้อ
พักเอามาเลี้ยงหน่อยแม่
จะปังหน่อย
อืมมันคืองาม
พักเขาสิล่างให้เขาดีเลยเนาะ จะเอามาขาย
เดี๋ยวพา
ล่างแล้วล่างแล้ว ดีล่างแล้ว โอ๊ยมีก็ได้ นี่นี่อันนี้ signature
แม่ก็เลี้ยงดีๆตัว อุ้ยแซ่บ
นี่ได้ แซ่บมากเลย มาดูพี่น้อง
คุยคุย
ปัง เอามานี่ทานนะ คือแบบนี้ล่ะ นี่ก็เลย
สนับสนุนโดยอูมามิ
สนับสนุนโดย
สนับสนุนโดย
ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวแม่บัวเรียน
ประเดี๋ยวใครแม่ สูตรพี่บอกบ่ บ่ต้องโฆษณาให้เพื่อนปานนั้น เพื่อนบ่ได้จ้าง เหลือเป็นบ่
เอาซิม
อืมอืมอืม เลิศ อีกพี่น้อง อืม เอาหนึ่งมาเลยทำทายเห็นไหนพี่น้องอยากรู้สึกเด้ เกือบไปอยู่อืม
หมดลงไปพัก
พี่ไก่กับตัวเข้าไปแกงตามแดงสีสีแสบไปหน่อยเธอบอกกว่ามันแสบไหมครับไม่ถึงกับบอกกว่าคำเนาะ ขันมันฝานแห้งเหรอ
เมื่อมะกอกมันใช่หลายขวด มะกอกมันบ่อันนี้
มากวางมาแสบพอ
มะกอกมันหั่นสุกหลาย มันเป็นมะกอกนม
อืมกับข้าว อืม อืม ใช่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  เอาไป
เอาแล้ว
อ่ะพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว สั่งเองครับ บะพีพอไหมเผ็ดแท้
ทั้งกินทั้งไห้วะ
เขาใช้ปุ๋ยเลิศ
กินข้าวในโรงหนังค่ะ เห็นปะ หนังโรงหนังเลยเด้
นี่แคบหมูนะ
ฮะ
แคบหมูจะเลิศนะ
แบบยังหอมเขาเลย เลิศเลิศเลิศ ใช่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  แซ่บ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  เฮ้ย ไอ้ไม่ใช่
ดีจัง
ใครคอยเฮ็ดหน้าโป๊กขีดงามคนสิมาเบิ่งหลายอยู่ในตัวบอก ข้านเฮ็ดนี่
ส่งมาที่ไหนก็ได้
ซึ่งยังไงก็เฮ็ด
โอ้ยเผ็ด
ใช่ใช่
เผ็ดคัก
ฮะ
เผ็ดพริกพ่อ
อืมเฮ้ยนี่ไหนแม่
ใจเย็น
มันก็คือพ่อบอก
นี่มันเป็นตู้เย็น
ด่างไก่ตัวมีไก่เย็น บริเย็นถ้ามันหนักแข็งพอ เฮ้ย น่าอ่า ไม่ว่าจะ จำไร พี่น้องจะสวดเนาะพี่น้องเออ หนัก
ยังไง
ไก่ มันเป็นกระดูกก็แต่ว่า
ไก่ฟีด
มาพี่น้อง
อืม เพชรเป็นตาตาย
เป็นแห้ง
เอายกมาดู
ฮะ
เอายกมา
นี่เป็นอย่างนั้น
ยกมากินหน้ากล่อง
อืม อิ่มละ
แค่อะไรยอกมาหนีแล้วก็ยอกมาหนีอยู่
เดี๋ยวนี้ใช่ไหม
อืม
โอ๊ยตอนเย็นค่ะ
ผู้ใดเป็นผู้ฟาน
ไป โอ้เผ็ดตรงไหนอ่ะเป็นแห้ง เผ็ด เผ็ดได้ปะ กินน้ำผักตูมแก้เผ็ด
น้ำยังเกาะ
แก้เผ็ด เออ เอาเลย
เสียไหมเสีย
เฮ้ยเอาเลย เอาแม่จัดการ นี่ เอาเลย แม่ โอ๊ยเผ็ด จะไม่มีการแต่งงาน กลับบ้านเรา เอาเลยล่ะ
บ่ทันได้เซากินอยู่แกะบักข้าวโพดแกะมากินแหน่
จะกินป่ะ
อืม
อร่อย
อะโลเวรา
อารุเวลาอีกอย่างนึง
หวานหางจระเข้ <laughs> คือว่าปาดใส่ตำบักหุ่ง
บอก มีกับมะขาม
มีดปาดกี่ไม่ไกล เว้าซื่อๆบ่ได้เฮ็ดอีหลีเด้อเดี๋ยวนี้
โอ๊ย ตำบักหุ่งอ่ะ ข้าวโพดกะฮ้อน
ปากเป็นหยังคือเป็นซ่าซ่า เอาแอปปากโผล่มาทายอยู่บ่ <laughs> คือ <laughs> อหย่างคือมี
น้ำงวกเส้นดังก่อน
อหย่างคือ
ลงไปจะจังบอดจุ๊บขึ้นมา
ขี้มูกคือออก
ฮะ
ขี้มูกคือออกดังยา
ว่าไปถึงมู
เลือดดัง
อืม แซ่บแกะกันเลย
อหย่าง
นั่งขุด
<laughs>
เอางุ่นมามันงวงขึ้นกัน
กินยังนะฮะกินน้ำ เรียก
เอ๊ะ
ข้าวโพดแต่หึงสัว หวานดีแท้ ต้มใส่น้ำตาล
แล้วตบเส้น
<laughs>
เอาดูสิ
ผู้ใดปลูก
กันไปสี
สีใดวะ
เอ๊ะเอ๊ะ
มันพยัญหยุด
อืม
<laughs>
ก็พยวี
บ้านใด
พยายข่อย
อยู่คุ้มใด
คุณวัด
<laughs> หักเกี่ยวเด้อ
อร่อยมากเลยค่ะ พ่อปีคลิปไป ปีหล่น
พี่เหลือเนาะขาดอ่ะ
ให้พี่น้องเด้อ แต่มาห่วงเมื่อเนี่ย
รู้แล้ว
อาบน้ำรายการตำกินเองเสียงเปลี่ยนเลย ตัดดังเลยไหมเผ็ดแห้ง รายการตำกินเองราย อี พี ทดลอง เดี๋ยวจะมี อี พี หนึ่งตามมา หากพี่น้องให้ความสนใจ ก็พนนเม่นไว้ เขาเขาใกล้กันนี่ตลอดแล้วก็ เป็นรายการประจำซ่องเลย รายการตำกินเองแต่ละ อี พี เขาสิเซิร์นแขกรับเซิร์นมา
ซ่อง ซ่องแบบใด
ฮะ
ซ่องแบบใด
ซ่องสุ่ม เอาล่ะพี่น้องที่หนึ่งได้ทำเองทำการค่ะ พบกันใหม่ฝากกดไลค์กดไลค์กดไลค์กดแชร์นะ แชร์ออกไป นะคะ
มันก็เป็นดินรั่วๆฮะกิน
ขอบคุณค่ะ
กินอะไรคือเป็นดินรั่วๆทำ
น้ำตุ่ม
ทำทาหรือเป็นอีหลี
เพจ อะไรคือเพจ
<laughs> ตอบมาตรงคำถามเท่านี้แหละพี่น้อง
อ่ามาพี่น้อง